ถ้าชอบทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำแต่ร้านประจำปิดงั้นเราไปทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นหม้อเล็กๆแบบง่ายๆใช้เวลาไม่นานอร่อยเข้มข้นเครื่องแน่นๆทานกันค่ะทุกคนวิธีการทำไม่ยากเลยว่าแล้วก็ไปลงมือทำไปพร้อมๆกันค่ะวัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีลูกชิ้นจะเป็นไก่หรือหมูก็ได้นะคะตามด้วยหัวไชเท้ารากผักชีไข่ต้มพริกเผาต้นหอมผักชีซอยนมข้นจืดกุ้งสดหมูเด้งเส้นตามชอบมะนาวน้ำตาลกรวดแล้วก็กระเทียมสับนะคะตามด้วยซุปก้อนจะใช้ซุปไก่หรือว่าซุปหมูก็ได้เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปลงมือทำกันเลยขั้นตอนแรกจะนำไข่ต้มนะคะมาห่อด้วยหมูเด้งก่อนหมูเด้งถ้าอยากให้มีความมีรสชาติก็สามารถปรุงรสด้วยพริกไทยป่นแล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันและนำมาห่อด้วยไข่แบบนี้ค่ะความหนาปรับลดบางหนาได้ตามชอบเลยนะคะแล้วเราก็ต้มน้ำให้เดือดนำไปต้มใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีมั่นใจว่าหมูสุกเรียบร้อยแล้วตักขึ้นได้เลยค่ะต่อไปก็นำลูกชิ้นจะใช้ลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาก็ได้ค่ะบั้งก่อนนะคะแล้วก็นำมาลวกให้สุกตักพักเอาไว้เช่นกันตามด้วยกุ้งที่เราผ่าหลังและล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนำมาลวกให้สุกแบบนี้เลยค่ะสีสวยๆเด้งๆเลยขั้นตอนต่อไปไข่ที่เราห่อหมูเด้งและต้มจนสุกเริ่มเย็นแล้วเราก็จะนำมาผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะการทำแบบนี้จะทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรามีความน่าทานมากขึ้นขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนำกระเทียมสับมาเจียวให้เหลืองหอมเลยใช้ไฟอ่อนๆนะคะพอเหลืองปุ๊บเราก็ตักพักเอาไว้ค่ะตักกระเทียมเจียวแล้วก็น้ำมันเจียวส่วนที่เหลือไม่เป็นไรใช้กระทะใบเดิมแล้วเทน้ำซุปตามลงไปได้เลยถ้าไม่มีน้ำซุปใช้เป็นน้ำเปล่าแทนก็ได้ต่อไปก็ใส่รากผักชีซุปก้อนหัวไชเท้าแล้วก็น้ำตาลกรวดค่ะคนให้เข้ากันต้มให้หัวไชเท้าสุกเลยนะคะพอสุกแล้วเราก็จะใส่พริกเผาลงไปวันนี้แม่ฝนใช้น้ำพริกเผาสองช้อนโต๊ะจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะจะทำให้น้ำซุปมีความสีสวยแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นต้มจนน้ำเดือดหลังจากนั้นเราก็ใส่นมข้นจืดลงไปใช้ยี่ห้อไหนก็ได้เช่นกันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะชอบเข้มข้นก็ใส่เยอะต่อไปเราก็ลวกเส้นได้เลยค่ะจะทานเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วแต่ตามใจเลยเมื่อเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือตกแต่งชามได้เลยค่ะนำเส้นลงไปในชามตามด้วยกระเทียมแล้วก็น้ำมันเจียวนะคะราดด้วยน้ำซุปแล้วก็ตกแต่งด้วย prop ต่างๆที่เราเตรียมเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นกุ้งแล้วก็ไข่ที่ห่อหมูเด้งเอาไว้ค่ะเพิ่มเติมด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็มะนาวนะคะใครที่ชอบทานถั่วลิสงคั่วแล้วก็กุ้งแห้งใส่ลงไปได้เลยค่ะเพียงเท่านี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหน้าตาดีๆแบบนี้แล้วจ้า